เลี้ยงโต๊ะจีน 62 ตัว เลี้ยงวันเกิดองค์เทพศักดิ์สิทธิ์ โรงเจดัง ส่องเลขหางประทัด ได้ 2-3 ตัวตรง เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2567 ที่พุทธสมาคมสัจธรรมสงเคราะห์ พงไลซาจับซาเซียวเกาะ โรงเจบึงไร่หนึ่งอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นายชัยจิต รัตขจร นายกพุทธสมาคมสัจธรรมสงเคราะห์ พงไลซาจับซาเซียวเกาะ โรงเจบึงไร่หนึ่ง พร้อมด้วยชาวไทยเชื้อสายจีน ที่นับถือในองค์หลวงเตี่ยเจียงกุงเอี้ย ร่วมกันจัดโต๊ะจีนจำนวน 62 ตัว ราคาตัวละ 2,500 บาท มาถวาย ในวันเกิดหลวงเตี่ยเจียงกุงเอี้ย องค์เทพเจ้าประจำโรงเจบึงไร่หนึ่ง องค์แรกที่ประชาชนในพื้นที่ตำบลบึง และใกล้เคียงให้ความเคารพนับถือ ซึ่งองค์หลวงเตี่ยเจียงเกียงนำมาประดิษฐานไว้ให้ประชาชนได้กราบไหว้ บูชาขอพรกันนานกว่า 40 ปีแล้ว ซึ่งพุทธสมาคม สัจธรรมสงเคราะห์ พงไลซาจับซาเซียวเกาะ โรงเจบึงไร่หนึ่ง จัดโต๊ะจีนมาถวายองค์เทพเจ้าในวันเกิดติดต่อกันมากว่า 10 ปีแล้ว โดยอาหารโต๊ะจีนจะมีอาหารคาว หวานรวม 8 อย่าง พร้อมเครื่องดื่ม โดยก่อนพิธีถวายโต๊ะจีนองค์เทพเจ้า นิมนต์พระสงฆ์จำนวน 9 รูป มาฉันภัตตาหารเพลเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ผู้ที่มาร่วมงานและมีพิธีไหว้หลวงเตี่ย โดยมีนายชัยจิต รัตขจร นายกพุทธสมาคมสัจธรรมสงเคราะห์ พงไลซาจับซาเซียวเกาะ โรงเจบึงไร่หนึ่ง เป็นประธานในพิธีสักการะ หลังเสร็จพิธีถวายโต๊ะจีน องค์เทพเจ้าแล้ว องค์หลวงเตี่ยเจียงกุงเอี้ยก็ประทับทรงให้พร แก่ผู้ที่มาร่วมกันจัดถวายโต๊ะจีน แก่องค์ท่าน และผู้คนที่มาร่วมงาน ต่างแห่ส่องเลขหางประทัด 3 ชุด ที่จุดถวายหลวงเตี่ย ในวันเทวสมภพ ได้แก่เลข 195 859 612 64 32 28 ซึ่งจะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 ที่จะถึงนี้ หวังมีโชคจากหลวงเตี่ยเจียงกุงเอี้ยกัน นายชัยจิตเปิดเผยว่าตั้งแต่มีโรงเจเกิดขึ้น ซึ่งองค์ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ มีผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมากราบไหว้บนบานขอพร หลังจากกลับไปแล้วก็สมปรารถนาได้ตามที่ขอองค์ท่านไว้ ทำให้มีการพูดถึงกันปากต่อปากกันไปทั่ว จนองค์ท่านมีชื่อเสียงเลื่องลือไปไกล ผู้คนต่างเดินทางมาบนบานขอพร เมื่อสมความปรารถนาก็จะมาแก้บนกันในรูปแบบต่างๆ ตามที่ได้บนบานกันไว้ บางคนก็จัดแบบโต๊ะจีน ซึ่งเป็นความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีน ซึ่งในวันนี้ของทุกปีจะเป็นวันเกิดขององค์ท่าน และเป็นวันไหว้ขอบคุณองค์เทพเจ้าประจำปี จึงพร้อมใจกันจัดโต๊ะจีนถวายองค์เทพเจ้า เมื่อท่านกินอิ่มแล้วก็จะพากันลา แล้วนำเอากับข้าวโต๊ะจีน ใส่ถุงกลับไปรับประทานกันที่บ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและครอบครัว จะทำให้ครอบครัวมีสุขสมหวัง ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ สมความปรารถนา ไม่เจ็บไม่ป่วย มีกินมีใช้ตลอดทั้งปี